คิดใหม่คิดที่มันเป็นเรื่องของเราเองจริงๆเราอาจจะแบบไปตัดเรื่องว่าโอ้เราต้อง
ฮะ
เพื่อประเทศชาติอะไรพวกนั้นก็ เรารู้คร่าวๆอ่ะข้างในเรารู้ว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรแต่ว่า
อืม
adapt ให้มันแบบว่าเป็นเรื่องเราดีกว่ามันจะได้อินง่าย
เพื่อบ้านเอฟของเรา
มิกกี้กับแท็บอะคะ อะไรเป็นอุปสรรคขวางกั้นไหมมีไหม
ก็
หรือด้วยความเป็นเพื่อนกัน
จริงๆแบบ
เกี่ยววะ
ก็ เกี่ยวครับ มันก็จะยาก
มันตลกอ่ะ
แต่ว่าแบบมันตลก
ยิ่งบทของสองคนเป็นบทตลกหมดเลยอะ ยิ่งมองหน้าแต่ละแป๊บแป๊บเตะชื่ออะไรนะแป๊บเล่นอินมากเลย ก็เลยแบบ
ไม่ใช่พี่อุ้ย
ก็เลยแบบควบคุมแบบอารมณ์ไม่ให้ขำยากเลยอ่ะ
ใช้วิธีสะกดจิตตัวเองเหมือนกัน ยิ่งมีเจ้าพ่อไซเข้ามาเกี่ยวข้อง
แต่ผมว่าจริงๆมันก็ตอนนี้มันก็แบบมันก็ได้แบบเกือบหมดแต่ว่าแบบยังขาดความเป๊ะครับ
ใช่
ทั้งร้องเต้นแล้วก็ละครนะครับ
ค่ะ
คือแบบมันต้องเป๊ะกว่านี้ มันจะดีมากเลย
ก็ เท่าที่ครูเห็นที่ซ้อมกันนะคะ ครู ไอ้เพลงชื่นชีวิตจิตใจนั้นอันนั้นโอเค นะคะแต่ว่าเพลง ทุยจ๋าทุยเนี่ย ครูยังไม่ค่อยรู้สึก อินกับเพลงนี้เท่าไหร่ เราอาจจะเป็นเพราะว่า เรายังรู้สึกว่านี่เราคุยกับเพื่อนอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะหรือเรารู้สึกเราอาจจะคิดว่าทำประมาณนี้โอเคแล้วอ่ะแต่ว่าพอกันที่ครูมองมาเป็นคนดูอะค่ะ ครูก็ยังไม่ค่อยรู้สึกอินอ่ะ นั่นแปลว่ามันต้องใส่มากกว่านี้อีก นะคะยิ่งแบบบนเวทีถ้าหนูใส่แค่เนี้ย คนหลังสุดน่ะ ถ้าคนแถวหน้ายังไม่รู้สึกข้างหลังก็ยิ่งไปกันใหญ่เลย ไปฉี่ดีกว่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ <coughs> วีคนี้ก็ต้อง ให้ชัดกว่าเดิมอีก การแสดงทั้งสีหน้าท่าทางมันต้องชัดกว่าเดิม นะคะส่งไปให้ถึงสุดแถวหลังสุดให้ได้ นะคะให้ทุกคนสัมผัสได้รู้สึกได้กับเรา นะคะ ก็ สมาธิ จะช่วยเราได้มากที่สุด นะคะกับเพลงช้า กับเพลงเร็วครูก็ไม่ได้ห่วงอะไรเพียงแต่ว่า เป็นห่วงมิกกี้อีกอันนึง มิกกี้จะฟังเหมือนเสียงแหบอีกแล้วพอมาช่องนี้ทีไรแหบทุกทีเป็นไรไม่รู้
ค่ะ
<laughs> ช่องเสียงเนี้ยของหนูอะหนูจะมีปัญหามันเหมือนเดินไปแล้วสะดุดหกล้มสะดุดหัวขมำอยู่เรื่อยอย่างเงี้ยค่ะเวลาฟังอะ เป็นเพราะอะไรลูก เป็นเพราะหนูคือพอเวลาครูเห็น ที่แบบไปร้องเพลงกันเวลามาเล่นคีย์บอร์ดเล่นเปียโนเล่นอะไรกันแล้วก็ร้องด้วยกันเนี่ยหนูก็จะไม่เป็นอย่างนี้คือช่องที่หนูปล่อยเสียงออกมามันก็จะไม่สะดุดแบบเนี้ยแต่พอเป็นช่องนี้ปุ๊บ มิกกี้ก็จะ ออกมาแหบๆออกมาแบบมันไม่ราบเรียบอะค่ะเหมือนถนนเป็นลูกรัง กึกอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยลูก ลองแบบว่า ลองแบบสลับช่องเสียงอะค่ะเอาช่องคือเพลงมันไม่จำเป็นต้องแบบเป็นช่องเดียวตลอดเวลา นะคะมันสามารถสลับไปสลับมาอันนู้นอันนี้ แล้วตอนเนี้ยปัญหาของมิกกี้ก็เหมือนตอนกราบเท้าย่าโมเลยประโยคแรกเลย ทุยจ๋าเนี่ย
ใช่ค่ะ
ทุกครั้งเลยแบบฟังทีไรต้องมือจิกพื้นไว้ตลอดเนี่ย <laughs> จิกขาตัวเองไว้แบบ อ๋อครั้งนี้รอดแล้วเดี๋ยวมันมาอีกเดี๋ยวมันมาอีกเงี้ย ต้องหาช่องที่มันแบบว่า ถนนลาดคอนกรีตนะคะอย่าไปถนนลูกรังมาก <laughs> ว่ามันอยู่เส้นไหนกันแน่เลี้ยวไปทางไหนดีอะไรเงี้ย นะคะ บางทีมันประคบประคองมากเกินมันก็ ทำให้เราเกรงด้วยส่วนหนึ่ง นะคะลองหลายๆแบบดูลูก นะคะ
อืม
เพราะว่าปกติหนูไม่ได้เป็นไง พอไปร้องแนวอื่นก็ไม่เห็นเป็นเลยพอมาแนวนี้ทีไร เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้ทุกครั้งครูก็งงๆนะคะทั้งที่แบบ
อืม
เนื้อเสียงเราก็เพราะอยู่แล้ว แต่ตอนนี้หาช่องยังงงกับช่องเสียงตัวเองอยู่นะคะ ของแท็บโอเค นะคะลูกแต่อาจจะแบบใส่ฟีลลิ่งมากกว่านี้อีกนิดนึงกับเพลงทุยจ๋าทุยอะนะคะ แล้วก็ เพลงเร็วของเราก็ให้สนุกสนานไหม นะคะหนูมีท่าอะไรกันบ้าง
มีอะ
อืม
เต้นระบำลำฟ้อนกันไปอย่างเงี้ย
ก็เตะ
<laughs> คือเพลงนั้นมันไม่เจาะจงไปที่ไหนที่ใดที่หนึ่งซะทีเดียวใช่ไหม
ครับ
มันไม่ได้พูด มันไม่เชิงคุยกันสองคนแล้วมันก็ไม่เชิงได้บอกใครอะไรเท่าไหร่ มันก็แบบ เป็นเพลง ทำให้คนดูสนุกสนานมากกว่าเนาะ เหมือนกับเป็นเพลงที่มามอบความสุขให้คนดูจริงๆนะคะเพราะเราไม่ได้เป็นเรื่องที่เราคุยกันสองคนไม่ใช่ทุยจ๋าทุยแล้วอันนั้นคือคุยกันสองคนจริงๆนะคะเพราะแยกฟีลของสองเพลงนี้ให้ออกให้มันชัดเจนอะนะลูกอย่าเอามันไปปนกัน ไม่ว่าจะร้องเพลงไหนก่อน ค่ะ อ่ะ คู่สุดท้ายปั๊มกับกรีน มีปัญหาอะไรไหมลูก
ยากอะค่ะ
เออ
ก็หลายอย่าง
ฮะ ปั๊ม
ครับ
มีอะไรที่ต้องแก้ไขปรับปรุง
ก็มีอะครับ
หนึ่งแหละคือเรื่องของสมาธิ บนเวทีใช่ไหมคะเรา
ครับ
พอถึงบนนั้นเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นเราต้องสติต้องอยู่กับตัวตลอดเวลานะคะถ้าสมมุติว่า เรารู้แล้วว่าเพี้ยน ก็ต้องพยายามกลับเข้าแทร็กมันให้ได้
ครับ
นะลูก อย่าพากันกระเจิดกระเจิงแค่นั้นพอ
ครับ
อ่ะป๊อมมีอะไรอยากจะแก้ไขอีก
ไม่รู้
เรื่องการแสดงอะไรเงี้ยคะ
<laughs> มีอยู่แล้วครับ
เราก็มีละครเหมือนกันใช่ไหม มีปะ
มีครับ
เวลาเล่นจริงก็อย่าไปเขินกัน
อย่าไปเขิน
นะคะของปั๊มอะปั๊มชอบทำมืออย่างเงี้ยครูไม่ชอบเหมือนผีน้อยแคสเปอร์ แคสเปอร์ลอยไปลอยมาไม่เอาต้องแบบว่ามันต้องสง่างามลูกอยู่บนนั้น
ครับ
ยิ่งเพลงคู่ด้วย ใช่ไหมเราต้องแบบว่า อกผายไหล่ผึ่ง
ครับ
มือไม้ต้องให้อยู่กับที่กับทางอย่าขึ้นมาอย่างนี้อย่าให้เห็น
ได้ครับ
นะคะ กรีนละลูก
ก็ เรื่องสมาธิด้วยนะคะแล้วก็แบบ เรื่อง acting ด้วยมั้งคะ
กับกรีนเมื่อตอนเราจำความรู้สึกตอนที่เราทำสมาธิ เมื่อร้องเพลง สายลมไว้ นะคะเอามันมาใช้ ในเพลงคู่ นะคะมันอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นที่ต้องนิ่งขนาดนั้นแต่ว่า เรารวมสมาธิตัวเองยังไงสะกดจิตตัวเองไงถึงออกมาแล้วมันได้ขนาดนั้น นะคะกับเพลงนกเขาคู่รัก มันก็เป็นอีกเพลงรักอีกเพลงหนึ่งที่แบบ หวานหวาน น่ารักน่ารักเป็นแนวของ จริงๆมันเข้ากับ character อะทั้งสองเพลงอะ ทั้งสองคนด้วย ครับแต่ก็